อ่ะคุณผู้ฟังมาดูเรื่องนี้กันนิดนึงเกี่ยวกับที่ผ่านมานะคะรัฐบาลมีการพยายามที่จะยกระดับประเทศไทยดึงดูดนักลงทุนผ่าน อี อี ซี อี อี ซี หลายคนคุ้นเคยกับคำนี้นะคะ อี อี ซี หรือที่รู้จักกันก็คือโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะคะโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการลงทุนยกระดับอุตสาหกรรมของประเทศเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและทำให้เศรษฐกิจของไทยเติบโตได้ในระยะยาวค่ะโดยเศรษฐกิจดิจิทัลในพื้นที่ อี อี ซี รัฐบาลได้ส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเพื่อที่จะสร้างทั้งมูลค่าแล้วก็โอกาสให้กับประเทศไทยของเรานะคะโดยกำหนดเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดเนี่ยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็สามารถดึงดูด บริษัท สตาร์ทอัพดิจิทัลชั้นนำเอกชนต่างๆนะคะรวมถึงนักลงทุนชั้นนำระดับประเทศทั่วโลกได้เพื่อที่จะต่อยอดพัฒนาพื้นที่ อี อี ซี แล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะทีนี้เรื่องของความสำเร็จ จาก อี อี ซี ต้องบอกว่ามีหลายโครงการทีเดียวไม่ว่าจะเป็นจากโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะคะหรือว่า อี อี ซี นี่แหละที่มีความก้าวหน้าแล้วก็เป็นไปตามแผนที่กำหนดเอาไว้โดยความสำเร็จ สี่ ปีของ อี อี ซี เกิดการเติบโตที่ดีครบมิติครบทุกมิตินะคะเกิดผลประโยชน์โดยตรงถึงประชาชนทุกกลุ่มแล้วก็เกิดการบูรณาการด้านงบประมาณกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบด้วยโดยปัจจุบันก็ได้มีการผลักดันโครงการร่วมลงทุนรัฐและเอกชนจนเกิดผลเป็นรูปธรรมนะคะเอ่อแล้วก็ได้เซ็นสัญญาครบสี่โครงการแล้วนะคะ ก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสนามเชื่อมสามสนามบินโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกโครงการท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุธแล้วก็โครงการท่าเรือแหลมฉบังนะคะนอกจากนี้เนี่ยสี่ปีของความสำเร็จในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยแล้วเนี่ยนะคะ อี อี ซี เนี่ยก็ยังได้ดำเนินการพัฒนาพื้นที่และสังคมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนโดยผลักดันแผนพัฒนาภาคเกษตรเป็นต้นแบบใช้การตลาดนำการนำการผลิตเทคโนโลยีเพิ่มผลผลิตให้เข้าถึงตลาดสินค้ามูลค่าสูงก็เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้เกษตรกรนะคะได้เทียบเท่ากับกลุ่มอุตสาหกรรมและก็การให้บริการโดยกำหนด ห้า คลัสเตอร์ที่มีศักยภาพเอาไว้นะคะก็จะมีตั้งแต่ผลไม้ประมงมีพืชชีวภาพสมุนไพรแล้วก็เกษตรมูลค่าสูงนั่นเองรวมทั้งได้จับมือกับธนาคารออมสินเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจช่วยให้พ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะคะสามารถที่จะประกอบกิจการได้โดยเร็วแล้วก็ร่วมกับสถาบันการเงินชั้นนำให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี คู่กับการสนับสนุนสินค้าชุมชนยกระดับสินค้า โอท็อป สร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้ว อี อี ซี เนี่ยค่ะก็ยังสร้างระบบการพัฒนาบุคลากรตำแหน่งงานใหม่รายได้ดีเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนบุคลากรที่ทำงานกับนวัตกรรมใหม่ด้วยนะคะ เขามีการตั้งเป้าเอาไว้กว่า สี่แสน ตำแหน่งค่ะผ่านการศึกษาในรูปแบบสร้างงานให้ตรงตามความต้องการของอุตสาหกรรมนะคะโดยอบรมไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คนสิ้นปีนี้ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยค่ะก็จะดำเนินการได้ หนึ่งแสน คนแล้วก็จะเร่งดำเนินการให้ได้ตามเป้าหมายเพื่อที่จะยกระดับด้านสาธารณสุขให้ชุมชนได้เข้าถึงระบบประกันสุขภาพอย่างทั่วถึงรวมไปถึงยกระดับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยวนะคะทั้งในบ้านเราเองแล้วก็ต่างประเทศด้วยให้กลับมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของเรามากขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับชุมชนต่างๆนะคะแล้วก็รักษาระบบนิเวศรักษาสิ่งแวดล้อมบริหารจัดการขยะแบบครบวงจรเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมแล้วก็สร้างความยั่งยืนในพื้นที่ อี อี ซี บ้านเราด้วยค่ะ